คุณผู้ชมคะโศกนาฏกรรมใหญ่ส่งท้ายช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับ
คือจริงๆแล้วเมื่อวานนี้ได้ยินข่าวบอกว่าเป็นอุบัติเหตุหมู่แถวแถวมอเตอร์เวย์ตอนแรกคิดว่ารถชนกันหลายคันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นครอบครัวเดียวกันทั้งนั้นที่เกิดความสูญเสียขึ้นเหตุการณ์นี้เสียชีวิตแปดศพนะคะเล่าสั้นๆก่อนครอบครัวนี้เดินทางมาจากจังหวัดอุดรธานีกำลังมุ่งหน้าจะไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดระยองแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมเกี่ยวข้องกับรถทั้งหมดสามคันคือบริเวณตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่องจอดรถฉุกเฉิน
อืม ครับ อืม
ตรงก่อนจะขึ้นมอเตอร์เวย์หลายท่านผ่านน่าจะทราบ
ครับ
ทีนี้เนี่ยค่ะตอนแรกมีรถบรรทุกจอดอยู่คันหนึ่งคนขับพักรถเพื่อจะจอดกินข้าว
อืม
ในขณะเดียวกันรถของทางฝั่งผู้เสียชีวิตที่บอกว่ามากันเป็นครอบครัวใหญ่คุณผู้ชมคะมาสิบรอดสองนะคะจอดรถแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเพื่อจะหยิบแพมเพิร์สแล้วก็เปลี่ยนให้กับเด็กเพราะในรถมีเด็กขวบหนึ่งนั่งมาด้วยในระยะเวลาแป๊บเดียวไม่กี่วินาทีเห็นบอกว่ารถคันที่ก่อเหตุเป็นรถพ่วงยี่สิบสองล้อตะบึงมาจากที่ไหนไม่รู้ค่ะแล้วพุ่งเข้าชนท้ายเชฟโรเลตแคปติว่ารถ เอส ยู วี คุณผู้ชมคะสภาพความเสียหายของรถคือนึกสภาพรถที่ถูกอัดก๊อปปี้ด้วยรถใหญ่สองคันออกใช่ไหมคะช่องที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เล็กๆเนี่ยแหละเจ้าหน้าที่ต้องพยายามแงะซากรถเพื่อนำร่างของผู้เสียชีวิตติดอยู่ด้านในคันหน้าคือรถบรรทุกจริงๆรถบรรทุกแข็งมากเลยไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่มีรอยชนท้ายยุบนิดหน่อยส่วนรถคันที่สองรถของผู้เสียชีวิตค่ะพังลับยับทั้งคันคุณผู้ชมรถคันที่สามรถพ่วงเห็นบอกว่าคนขับก็เจ็บด้วยนะคะข้างหน้าฝั่งคนขับพังยับกันชนพังเละเทะแล้วตอนที่ชนน่ะเห็นบอกว่ารถพ่วงคันหน้ารถบรรทุกคันหน้าไหลไปอ่ะสิบกว่าเมตรนึกถึงสภาพความรุนแรงแต่ที่บอกว่ามันบีบหัวใจเพราะในรถคันนี้สิบคนน่ะเป็นเด็กตั้งหลายคนเพราะเขาเป็นครอบครัวใหญ่กำลังจะเดินทางกลับไปบ้านค่ะที่ระยอง
อืม ครับ นี่ แล้ววันนี้ถ้าดูแผนผังฮะ คุณผู้ชมฮะ รถมันเป็นรถแบบรถสามตอน
อืม
แล้วสามารถนั่งได้หลายคน คนขับเนี่ยชื่อว่าทางด้านของคุณอภิวัฒน์ อันนี้ก็เสียชีวิต แล้วด้านหน้าคือคุณอริญญาเป็นสามเป็นเป็นสามีภรรยากัน มีลูกก็คือน้องณัฐวดีเสียชีวิตคาตักแม่เลยนะฮะคุณผู้ชม แล้วแถวตรงกลางเห็นบอกว่ามีทางด้านของคุณหมุน แล้วก็มีเด็กหญิงณัฐธิดาอีกคนนึง แล้วก็มีคุณหทัยมาศ ส่วนด้านหลังคุณผู้ชมฮะ อันนี้เสียชีวิตเกือบหมดเลย มีทางด้านของคุณการรัตน์ แล้วก็มีเด็กชายพัชรพล อันนี้ก็เสียชีวิต อีกคนหนึ่งคือเด็กหญิงพิมลพัฒน์ อันนี้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ
สองคนที่ได้รับบาดเจ็บคือรอดตายเพราะลงมาจากรถกำลังจะหยิบของคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าความแรงของการชนทำให้ตัวของน้องกระเด็นออกมาจากซากรถขอเปิดกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้กับจุดเกิดเหตุสักนิดหนึ่งคือตรงที่ชนเนี่ยมันไม่มีกล้องแต่ช่วงระยะก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เห็นบอกว่าจับภาพรถใหญ่ได้ค่ะตัวของรถพ่วงที่ขับมาคุณผู้ชมคะคนขับเนี่ยพ่วงยี่สิบสองล้อคือนายเสน่ห์นะคะแล้วจังหวะที่ขับมา คือจะถามว่าจะใช้ความเร็วไหมก็ขับตามปกติ
อืม
แล้วก็ไม่ส่ายแต่จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนช่องการจราจรคือเปลี่ยนเลนน่ะบ่อยพอสมควรจากเลนสามไปเลนสองจากเลนสองไปเลนสามในขณะเดียวกันตรงจุดที่เกิดเหตุรถทั้งหมดจอดชิดซ้ายเอาไว้
ครับ
พ่วงยี่สิบสองล้อคันนี้พุ่งชนอย่างแรงค่ะแล้วความรุนแรงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นบอกว่าในที่เกิดเหตุเข้าของกระจัดกระจายหมดเลยคือรถทั้งคันน่ะกลายเป็นซากคุณผู้ชมประตูหน้าต่างอะไรพังไปหมดนะคะและที่น่าสลดใจคือของที่กระเด็นออกมาผ้าอ้อมเด็ก
อืม
ตุ๊กตาเด็ก ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องแงะ เขาเรียกว่าอะไรเอาอุปกรณ์ตัดถ่างอะแงะซากรถโครงเหล็กต่างๆออกมาเพื่อจะนำร่างของผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ข้างในออกมาที่บริเวณด้านนอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแปดศพนะคะในครอบครัวเดียวกันคนขับรถคันแรกคุณผู้ชมคะรถบรรทุกซึ่งจอดอยู่เฉยๆเป็นรถบรรทุกน้ำมันพืชคุณกวางแก้วเขาบอกว่าเขาก็ขับมาปกตินี่แหละแล้วกำลังจะจอดเพื่อทานข้าวเพราะจะต้องลงใต้ค่ะ ซึ่งจังหวะนั้นจอดไม่ถึงห้านาทีก็ไม่รู้อะไรชนท้ายมาแล้วรถถลายไปหลายสิบเมตรพอลงมาเนี่ยคือท้ายรถตัวเองเสียหายไม่เท่าไหร่นะแต่เห็นว่ารถคันหลังเสียชีวิตเกือบหมดเลยฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
เออ
ในจุกแดดนะ
แล้วก็จะกินข้าว
มาจากไหนจะไปไหน
ผมมาจากชุมพรกำลังจะไปกระบี่ครับ
ไปกระบิน
ครับ
อ๋อแล้วจอดนานไหมครับ
ก็ผมยังไม่ดับยังไม่ได้ดับเครื่องเลยประมาณสักห้านาที
อืม เสียงมันก็คือรถ
เดี๋ยวมันดังปุ้งเลยอ่ะผมก็กระเด็น
ตอนนั้นป๋าอยู่ข้างอยู่บนรถหรืออยู่
ไปทางไหน อยู่บนรถครับ
อยู่บนรถ
ครับ ใครจะกินข้าว
ชนชนแรงมาก
ชนก็ถลายไปประมาณสักสามเมตรสามเมตรประมาณสักสามเมตรสี่เมตรได้
หมายถึงรถขยื่นไปเลยครับอืม
ใช่ครับ
นี่จอดแค่ห้านาทีนะฮะคุณผู้ชมกำลังจะเอาน้ำมันปาล์มจากใต้ก็คือจากชุมพรไปส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วพอจะจอดกินข้าวยังไม่ทันจะหยิบจานข้าวออกมาเลย แล้วก็มีคนเสียงอัดก๊อปปี้พุ่งชนกันหมดก็ตกใจฮะดีนะตรงนี้มันเป็นน้ำมันพืชแล้วมันไม่มีประกายฟงประกายไฟอะไรทำให้มันระบงระเบิดหนักกว่านี้นะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกเหมือนกันค่ะเมื่อคืนนี้ปฏิบัติการเป็นไปด้วยความระมัดระวังเพราะไม่รู้ว่าไอ้น้ำมันตรงเนี้ยคือมันจะทำให้เกิดผลกระทบอะไรหรือเปล่าแต่คุณผู้ชมคะกู้ภัยเนี่ยเขาเก็บศพมาก็เยอะใช่ไหมแล้วส่วนมากก็เป็นผู้ชายบางคนร้องไห้ออกมาเลยเพราะว่าเด็กที่อยู่ด้านในซากรถนะคะคือเด็กอ่อนที่ตายคาตักแม่แล้วก็มีเด็กเล็กด้วยสี่ขวบแล้วก็มีเด็กสิบสองอีกแล้วทั้งหมดเป็นครอบครัวเดียวกันคือสามีภรรยาลูกชาย
ครับ อืม ครับ
ลูกคนเล็ก เสียชีวิตหมดเลยลองฟังเสียงดูหน่อยค่ะคุณเจต
โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าแล้วก็กลับมาดูก็คือบนรถเนี่ยไม่มีเสียงตอบรับแล้วก็คือเห็นแต่มีแต่ผู้เสียชีวิตแล้วครับ
เห็นบอกว่าเด็กถามเด็กเบื้องต้นเขาไปไหนยังไงมากันกี่คนยังไงอะครับ
เด็กเด็กไม่ได้บอกว่าไปไหนแต่เด็กบอกว่ามากันเต็มคันเลยแล้วก็ร้องไห้อยู่แค่นั้นเด็กไม่ได้พูดอะไรเยอะเลย
ผู้เด็กโตหรือยังครับ
โตน่าจะอายุประมาณสิบสามสิบสี่ได้ครับโตโตแล้วครับ
เจ็บเยอะไหมครับเด็กเจ็บเยอะไหม
อะไรนะครับ
เจ็บเยอะไหมครับ
เด็กเจ็บเจ็บหลังขยับไม่ได้เลยหนึ่งคนอีกหนึ่งคนก็มี
คุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้สภาพคืออยากให้ดูบรรยากาศตอนที่เขางัดออกมารถ เอส ยู วี เนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีเลยฮะเหมือนอัดแซนด์วิชข้างหน้าก็พี่บึกเบิ้มรถบรรทุกน้ำมันด้านหลังก็พ่วงยี่สิบสองล้ออัดก๊อปปี้อยู่ตรงกลางคุณผู้ชมฮะวันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยร่วมกตัญญูคุณธรรมรสอีกคนหนึ่งบอกว่าพอเข้าไปดูบอกรถ เอส ยู วี ที่มีบรรทุกคนมาเป็นสิบคนเนี่ยแทบไม่เหลือซากเลยนะฮะ ถูกอัดก๊อปปี้เข้ากับรถน้ำมันจนสภาพเรียกได้ว่าไม่มีน่าจะตายยกคันนะตอนแรกเขาคิดกันไว้อย่างนี้นะฮะนี่นี่นี่เขาบอกจุดจอดรถเป็นที่จอดรถฉุกเฉินด้านซ้ายมือเวลารถบรรทุกเขาจะวิ่งไกลๆเนี่ยเขาต้องมาพักรถกันตรงนี้ฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยรถชนมันค่อนข้างหนักมากทำให้ร่างของคนตายบางชิ้นส่วนอวัยวะถูกแยกออกจากกันคือโดนอัดก๊อปปี้จนร่างขาดเป็นสองท่อนก็มีฮะ จะมีผู้รอดชีวิตเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่กระเด็นออกมาจากตัว ข้างนอกรถซึ่งทั้งสองรายนี้ตอนที่เกิดเหตุไม่ได้อยู่ในตัวรถด้วยเพราะก่อนที่จะมีการจอดรถฉุกเฉินมีเด็กเล็กปวดท้องจึงได้จอดรถแล้วก็เดินลงมาเอาแพมเพิร์สที่อยู่ด้านหลังจังหวะที่มีการรถชนกันเขาบอกสองคนนี้เลยรอดตายเพราะลงมาเอาแพมเพิร์สแล้วก็เห็นว่ารถพ่วงยี่สิบสองล้อไม่รู้ขับมาจากไหนแล้วเสียหลักมาพุ่งชนเข้าอย่างจังลองฟังเสียงคุณธรรมรสเจ้าหน้าที่กู้ภัยดูฮะ
จะมีรถ รถบรรทุกน้ำมัน ชนอยู่ด้านหลัง แล้วก็เป็นอ่าตรงกลางจะเป็นรถ เอส ยู วี คันที่มีผู้เสียชีวิตข้างหน้าก็จะเป็นรถพ่วงยี่สิบสองล้อมาถึงคนเจ็บกระเด็นไปข้างนอกสองรายครับผมครับผม อ่ามาทราบทีหลังว่าเป็น ผู้โดยสารที่มากับรถ เอส ยู วี บี้หมดเลยฮะ คือมองมองแทบไม่ออกว่าเป็นรถแล้วครับอ่าจากที่ถามนะครับ อ่ารถคันที่เสียชีวิตอ่ะ ลูกเขา ปวดท้องเขาก็เลยมาจอดรถตรงนี้พอดีแล้วก็คนที่รอดอ่ะคือลงจากรถ
นี่ส่วนคำถามที่บอกว่าคนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อทำไมตอนแรกภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยขับเหมือนกับเปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมาทั้งทั้งที่รถเนี่ยคุณผู้ชมฮะถ้าดูมอเตอร์เวย์เนี่ยมีจำนวนเลนนะขาไปอย่างเดียวนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลนคุณผู้ชมฮะสี่เลนคือขับวิ่งได้สบายๆเลนซ้ายสุดเนี่ยเอาไว้จอดฉุกเฉินนี่ถนนโล่งนะฮะคุณผู้ชมตอนขับมาก่อนจะถึงจุดเกิดเหตุบริเวณก่อนถึงด่านลาดกระบังนิดเดียว ถนนก็โล่งขับเลนมาซ้ายทีขวาทีแล้วก็ไปอยู่ขวาอีกทีหนึ่งถามว่าทำไมเปลี่ยนเลนบ่อยขนาดนี้ คำถามคำสำคัญเลยฮะเมาหรือเปล่าพี่เสน่ห์วันนี้ไม่รู้ฮะแต่ตำรวจต้องไปตรวจสอบนะแต่วันนี้ถามเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพราะพี่เสน่ห์เองคนขับรถพ่วงยี่สิบสองล้อก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลวันนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยปอเต็กตึงฮะพี่โยธินบอกว่าตอนนั้นเข้าไปตรวจสอบเหมือนกันมีโอกาสเจอคนขับรถบรรทุกที่โรงพยาบาล ตอนนั้นยอมรับเลยนะ ถามว่าได้กลิ่นไหมพี่โยธิน ได้กลิ่น ได้กลิ่นอะไรคุณผู้ชมฮะกลิ่นเหล้าคละคลุ้งมาจากตัวของพี่เสน่ห์คนขับรถบรรทุกในตอนนั้นพยายามสอบถามแล้วว่าทำไมถึงไปรถชนเพราะรถ เอส ยู วี เนี่ยที่มากันสิบคนนี้นะฮะคุณผู้ชมแล้วตายไปแปดเนี่ยจอดอยู่ข้างทาง คนขับรถบรรทุกคือพี่เสน่ห์ไม่ตอบฮะมั่นใจเลยที่เป็นปัญหาและขับมาชนแบบนี้น่าจะเมาหรือไม่ก็พอเมาเสร็จปุ๊บหลับในลองฟังเสียงพี่โยธินดูฮะ
ไปถึงโรงพยาบาลได้กลิ่นเหล้าอ่ะมีมีกลิ่นสุรานะครับ
ได้กลิ่นเนาะ
ได้ครับได้กลิ่นเฉยๆครับ
มีข้อมูลอ้างว่าเขามาเป็นเบาหวานนี่เขาเป็นเบาหวานจริงไหม
ไม่แน่ใจต้องถามทางโรงพยาบาลเลยครับ
พูดรู้เรื่องไหมครับ
พูดรู้เรื่องครับเขาเดินได้ปกติ
เขาบอกว่ารถเขาเซเพราะอะไรถึงมาชนในที่ฉุกเฉินตรงนี้ได้พูดไหม
ไม่พูดครับ
ไม่บอก
น่าจะผิดปกติพี่รถเทรลเลอร์คันที่ชนผิดปกติ
ปกติเลย
อาจจะหลับไม่หลับในก็นั่นแหละพี่อาจจะหลับในก็ได้อ่าตรงเนี้ยบ่อยมากเลยพี่เสียชีวิตบ่อยครับอยากเตือนไม่อยากไม่อยากให้จอดพี่ถ้ารถเสียก็
จอดจอดได้ครับแต่
จอด
อาจจะหลับในก็ได้แต่กลิ่นละมุดเนี่ยหึ่งเลยนะฮะ
แล้วอย่างที่เห็นว่าถนนมันไม่ได้รถเยอะเลยค่ะ
มันโล่ง
เปลี่ยนเลนไปมาคุณผู้ชมคะซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถจะตรวจเรื่องของแอลกอฮอล์ได้ละเพราะคุณเสน่ห์เองก็อยู่ใน ไอ ซี ยู นะคะยังไม่รู้สึกตัวให้ปากคำก็ไม่ได้ส่วนรถของกลางทั้งสามคันล่าสุดเจ้าหน้าที่เนี่ยลากซากไปเก็บเอาไว้ที่จุดเก็บของกลางสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปดแถวๆอ่อนนุชคุณผู้ชม
ครับ
เอส ยู วี แทบไม่เหลือสภาพเดิมเลยค่ะ
โอ้ตายแล้ว
คือชนพังยับเยินไปหมดหลังคาเปิดไปหมดแล้วใน ซากรถเองก็ยังมีพวกคราบเลือดกระจัดกระจายมีนมกล่องรองเท้าเด็กตุ๊กตาในขณะเดียวกันถ้าไปดูสาเหตุเนี่ยคืออันเนี้ยไม่ทราบแต่ร่องรอยความเสียหายเขาบอกว่ารถพ่วงโซนฝั่งคนขับชนหนักเหมือนกับได้เบี่ยงเอาฝั่งคนขับพุ่งชน เอส ยู วี จริงๆรถขับมาแล้วจะชนเนี่ยด้านซ้ายต้องเสียหายนึกออกไหม
อืม
ด้านซ้ายของพ่วงต้องพังแต่เขาบอกเป็นด้านขวาค่ะคือจังหวะนั้นเหมือนหักพวงมาลัยเข้าอ่ะ ด้านขวาพังเสียหายมากกว่าส่วนรถเทรลเลอร์น้ำมันอันนี้เป็นรอยชนบุบเล็กน้อยพิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่มาตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุในขณะเดียวกันเห็นบอกว่าบริษัทต้นสังกัดนะคะ ยังไม่ได้ติดต่อครอบครัวคนตายนะคะแปดศพแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสองคนวันนี้ฝั่งของญาติญาติค่ะคุณผู้ชม ครอบครัวเนี่ยจริงๆแล้วเขาแบ่งช่วงการเดินทางรถคันนี้ขับออกมาจากอุดรธานีแล้วมาแวะรับญาติกลุ่มหนึ่งอยู่ที่นครราชสีมากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ระยองคือพาเด็กบางคนกลับไปส่งคืนให้กับพ่อแม่บ้านอยู่ระยองแล้วเอาเด็กบางคนนะคะกลุ่มลูกหลานพาไปเที่ยวทะเล มันก็เลยมากันเต็มคันรถสิบคนนะคะทั้งหมดเสียชีวิตไปแปดศพวันนี้กล้องวงจรปิดวันที่เด็กๆแล้วก็ญาติๆคนในครอบครัวเก็บของขึ้นรถมาคนกำลังจะได้ไปเที่ยวอ่ะคือน้องบางคนเนี่ย
อืม
น่าจะน้องคนที่รอดชีวิตเนี่ยค่ะจริงๆบ้านอยู่ระยองแล้วกลับอุดรไปเยี่ยมญาติ
ครับ
ไปเยี่ยมปู่ย่าตายายช่วงสงกรานต์แล้วเขาก็เลยบอกอ้าวไหนๆก็จะต้องเดินทางกลับระยองละเดี๋ยวไปเที่ยวทะเลกันด้วยดีกว่า กล้องวงจรปิดที่เห็นคือน้องพัชรพลเสียชีวิตด้วยนะคะคุณอริญญาคุณแม่เขาก็เสียชีวิตด้วยเหมือนกัน ใครจะไปคิดแค่เสี้ยววินาที ยี่สิบสี่ เมษายนช่วง แปดโมงเช้าค่ะทุกคนกำลังเก็บข้าวเก็บของคนจะได้ไปเที่ยวทะเลอ่ะคุณผู้ชมคะ ก็ อยู่ในช่วงของแบบ กำลังดีใจเอากระเป๋าเสื้อผ้าเอาใส่รถเห็นบอกน้องเติ้ลเนี่ยน้องพัชรพลวิ่งไปวิ่งมาแล้วคุณอภิวัฒน์หัวหน้าครอบครัวขับรถออกจากบ้านภรรยานั่งข้างๆโดยมีลูกหนึ่งขวบนั่งตักแล้วก็มีหลานๆนั่งเบาะคือตอนแรกเนี่ยรถไม่เต็มแล้วก็ไปแวะรับอีกสามคนที่ประทายนครราชสีมา วันนี้ญาติค่ะก็เป็นตัวแทนญาติของคุณอภิวัฒน์เดินทางมาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่มเติมเขาบอกรถคันนี้เพิ่งจะซื้อ
อืมแล้วก็เห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมว่าซื้อมาเป็นรถมือสองยังมีการโพสต์เลยอุ้ยรถมือสองมือแปดก็ไม่รู้แต่เอาแหละรถจะมือเท่าไหร่ไม่รู้ก็ตามกำลังแล้วพาพวกญาติญาติต่างๆลูกๆหลานๆกลับไปหาปู่หาย่าหาตาหายายเขาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ไม่ควรเกิดแบบนี้วันนี้ฮะคุณผู้ชมคุณเจนจิราเป็นญาติของคนตายก็คือญาติของคุณอภิวัฒน์ก็บอกว่าก่อนหน้านี้คุณอภิวัฒน์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมได้ขับรถ เอส ยู วี คันดังกล่าวเพิ่งจะซื้อได้หกวัน ขับลงมาจากอุดรเพื่อมารับญาติที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็เดินทางมาถึงกทมช่วงประมาณสักสองทุ่มตอนนั้นเองเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าสามีกับลูกชายวัยสิบเอ็ดก็เดินทางออกไปด้วย แล้วก็ไปเจอที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งเห็นบอกยังวิ่งเล่นกันอยู่เลยกับน้องพัชรพลหรือว่าน้องไตเติ้ลเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเด็กน้อยที่เสียชีวิตด้วย ซึ่งก่อนที่ทั้งหมดจะเดินทางไปที่ระยองจริงๆเขาจะค้างที่โรงแรมก็ได้แต่เขาบอกเขาไม่ค้างก่อนกลับเนี่ยอาริญญาเห็นมีการบอกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมคนที่เป็นภรรยาของคุณอภิวัฒน์ ตอนนั้นเองเนี่ยได้ให้เงินสามีตัวเองกับลูกหกร้อย แล้วก็มีการบอกเอาไปซื้อข้าวกินนะเขาเป็นญาติๆกันนะเนาะแล้วก็ต่างนั้นต่างแยกย้ายกันไปสุดท้ายมีเจ้าหน้าที่นะฮะคุณผู้ชมมาบอกว่าเนี่ย มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะตอนแรกไม่เชื่อฮะถามทะเบียนรถมันตรงฮะคุณผู้ชมว่าเป็นรถของญาติที่เพิ่งขับออกไปเพิ่งจากกันไปไม่นานมานี้เอง เห็นมีการบอกว่าศพผู้เสียชีวิตทั้งแปดรายตอนนี้อยู่ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็ครอบครัวตอนนี้ไม่ทราบเหมือนกันว่าทางฝั่งคู่กรณีรถพ่วงอย่างคุณเสน่ห์ว่าเขาจะรับผิดชอบยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
พี่ไม่ไปพี่ปวดขาแล้วพี่ก็เลยให้แฟนพี่นะออกไปแป๊บๆเดียวเองสองทุ่มมาจอดอยู่ปั๊มน้ำมันที่แรกเขาจะมาจะมาห้องพี่แหละแต่ว่ามันแคบ มันห้องแคบมันนี่มากันเจ็ดแปดคนมันนี่นะมัน
คือมาก็มาเจ็ดแปดคนแล้ว
ใช่แล้ววันนี้แล้วแฟนพี่กับลูกพี่เราออกไป แล้วสักพักหนึ่งแฟนพี่ก็กลับมากลับมาห้อง ใช่แล้วได้ได้ก๋วยเตี๋ยวมาถุงหนึ่งได้ขนมมาห่อหนึ่งได้เงินมาหกร้อยเออ
ใครเป็นคนให้พี่
คนที่เสียชีวิตแหละ
แต่คือปกติแล้วแกจะไม่ได้หยิบยื่น
ใช่ไม่ไม่เคยไงแฟนพี่บอกว่าเห็นเป็นลางๆใช่ไหมว่าเป็นเป็นเหมือนเงาน้องเขาลงจากรถนำเลย
เป็นเงา
ใช่แล้วเขาก็ไม่ได้บอกน้องเขาไงเขาก็ไม่ได้เอะใจไงตีหนึ่งตีสองเขาก็โทรมา พี่ก็ได้ถามว่าว่าเขาเป็นยังไงบ้างว่าอันนี้อันนี้หักเลยเสร็จ แล้วโปรดนึกมาไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ก็ได้ถามได้แค่นั้นไง
ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าคดีความอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะเดี๋ยวตอนนี้จะดูเรื่องรับ
โอ้คุณผู้ชมคะแล้วเรื่องราวทั้งหมดเอาล่ะส่วนหนึ่งก็ไม่มีใครคาดคิดนะเนาะแต่ถ้าย้อนไปดู Facebook ของผู้สูญเสียจริงๆรถคันนี้เพิ่งซื้อแบบหกวันแล้วการตัดสินใจที่จะซื้อถอยหลังกลับไปอีกสองวัน
อืม
รถคันเดิมที่บ้านเขามีค่ะแต่เป็นรถเก๋งเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวนั่งกันไม่พอ
ครับ นี่คือรถเก่านะ
พอสงกรานต์นะคะอัดกันเต็มคันอันนี้คันเก่ารถเจ็ดที่นั่งต้องเข้าแล้วเนี่ยต้องไปหารถมือสองมือแปดราคาเบาๆมาใช้กันละจะไปทีสองคันไม่ไหวค่าน้ำมันมันแพงแล้วหลังจากนั้นวันที่สิบหกเมษา ครอบครัวนี้เพิ่งฉลองวันเกิดนะคะ Happy Birthday เป่าเค้กหลานชายขอให้สุขภาพแข็งแรง วันที่สิบหกเมษาช่วงสงกรานต์แล้วสิบแปดเมษาเซลล์มาส่งรถคันนี้ให้กับคุณอริญญาขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เลขสวยๆเข้าบ้าน แล้วพอลงไปปุ๊บเนี่ยเห็นบอกว่าโพสต์ก็ตามความเชื่อเนาะ ทะเบียนรถ
เออ
ก็โพสต์รูปทะเบียนรถอะไรต่างๆคุณผู้ชมคะใครจะไปคิดล่ะว่าขับรถคันนี้ออกมาแล้วจริงๆรถคันนี้ตั้งใจจะมอบให้กับลูกสาวด้วยน้องหมวยเพิ่งจะจบ มัธยมศึกษาแล้วจะเข้ามหาวิทยาลัยตั้งใจซื้อรถนี้ให้กับลูกสาวนะคะที่จะต้องเข้าแล้วก็ใช้รถคันนี้
อืม
วันนี้ที่อุดรธานีต้นทางค่ะที่ทั้งหมด เขาบอกไปเยี่ยมญาติกันช่วงสงกรานต์คนที่ใจสลายมากที่สุดคือคุณลุงทองเลื่อนคุณผู้ชมคะคุณอริญญาเนี่ยกับคุณหมุนเป็นแม่ลูกกัน
ครับ
ขอดูภาพคุณตาทองเลื่อนตาทองเลื่อนคือพ่อคุณอริญญาสามีของคุณหมุนในเหตุการณ์นี้สูญเสียภรรยาสูญเสียลูกสาวแล้วก็หลานอีกสองคน วันนี้เห็นบอกว่าคุณตาเดินไม่ไหวเลยค่ะ คุณตาไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆชาวบ้านเดินทางมาให้กำลังใจนะคะแต่ว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นมันมากเกินไปซึ่งจริงๆแล้วคุณตาเองบอกว่าลูกก็ชวนไปเยี่ยมเหมือนกันนะเพราะลูกชายคนโตเนี่ยอยู่ที่ระยองแต่ไปไม่ได้ตาเจ็บขาตาเนี่ยนั่งรถนานๆไม่ได้ก็เลยให้เมียให้ลูกลูกเขยเป็นคนขับเนาะมีลูกสาวนั่งไปด้วยแล้วก็หลานๆไป
อืม
ออกจากบ้านไปเจ็ดค่ะแวะรับที่โคราชสามรวมเป็นสิบ คุณผู้ชมเอาพูดตามตรงวันนี้ตารอดตายเพราะตาขาไม่ค่อยดีใช่ไหม
เออ
แต่ตาบอกว่าให้ตายไปด้วยดีกว่า
เพราะคุณผู้ชมฮะเหลืออยู่คนเดียวทั้งครอบครัวฮะ ลูกเมียหลานตัวน้อยๆคนแก่ฮะคุณผู้ชมหลานตัวน้อยๆคือเหมือนกับเป็นยาชูกำลัง ให้กับคุณลุงแล้วดูสภาพสิคือมันใจสลายหมดเลยยิ่งกว่าใจสลายอีกการเสียชีวิตของคนในครอบครัวไม่ใช่แค่คนเดียว แต่หลายต่อหลายคนแปดชีวิตด้วยกันวันนี้บอกว่าวันที่ออกไปนี่นะฮะคุณผู้ชมคือวันที่ยี่สิบสี่เมษายนคือเมื่อวานนี้ตอนแปดโมงขนของกันออกไปยายหมุนเมียของตาทองเลื่อนก็บอกก็ไปด้วยลูกๆหลานๆถามหมดทำไมปู่ไม่ไปทำไมปู่ไม่ไป ตาทองเลื่อนบอกโอ้ยปู่ไปไม่ไหว แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจนกว่าจะไปส่งนั่นแหละจนกว่าจะถึงทะเลปู่ไม่สบายมีหลายโรคเบาหวานเอ่ยร่างกายก็ไม่ค่อยมีแรงเดี๋ยวให้ไปกันเลยไปเที่ยวกันให้สนุกเลยเดี๋ยวปู่เฝ้าบ้าน อีกใจหนึ่งความรู้สึกก็ไม่อยากไปอยากเก็บความรู้สึกดีๆตอนหลานรักเนี่ยมาคุณผู้ชมฮะ ส่วนรถคันที่ออกเนี่ยตัวเองไม่ไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรกแล้วนะฮะไม่อยากให้ออกรถเลยแต่ยายหมุนเมียของตาเนี่ยบอกอยากซื้อรถอยากจะได้พาหลานๆไปเที่ยวอยากออกรถมากๆตัวเองก็เคยบอกจะออกไปทำไมรถเก๋งมันก็มีอยู่แล้วเอาเงินไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าไหม ยายหมุนเมียบอกไม่ฟังรถเป็นชื่อลูกหมดอยากให้รถเป็นชื่อตัวเองสักคันหนึ่งก็เลยซื้อคุณผู้ชมฮะ เห็นมีการบอกคุณตาพยายามบอกนะห้ามเมียแล้วคือรถเนี่ยเป็นรถเก๋งถ้าจะอัดกันไปเนี่ยอัดกันไปได้มากสุดก็สี่ห้าคนถูกไหมมันก็แน่นแล้วพอซื้อรถใหญ่ทีเนี้ยไปทีเดียวก็ลางสังหรณ์แล้วไม่อยากซื้อรถใหญ่เพราะมันไปกันเป็นครอบครัวไปกันทีเดียวเกิดอะไรขึ้นมา มันทำใจลำบากแล้วมันก็เกิดแบบนี้จริงๆแต่เอาแหละเมียน่าจะเป็นคนต้นคิดลูกสาวเนี่ยบอกอุ้ยรถมันแน่นแม่เห็นลูกๆหลานๆมาเยี่ยมไงแล้วรถมันแน่นเกินก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ซื้อให้เอาเงินไปแล้วไปออกรถเป็นชื่อแม่เอง ตาบอกว่าเนี่ยแล้วเป็นยังไงล่ะจากกันไปหมดเลย วันนี้ภาพที่เห็นที่วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปน้องรีวายนครินทร์นะฮะ ตายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นั่งดูภาพลูกๆหลานๆที่เอามาให้ดูภาพซากรถที่อัดก๊อปปี้กันอยู่ ร้องไห้อย่างเดียวเลยทั้งวันอลองฟังเสียงคุณตาทองเลื่อนดูฮะ
เห็นเห็นแล้วเป็นยังไงนี่ฮะ โอ้เห็นแล้วก็ คิดฮอดหลาย คิดฮอดหลาย สองตัวอีหลี โอ้สาม ฮักหลายสามตัวแม่นเบิดนะ ยายเอ้ยเจ้าพาลูกพาหลานไปตายคักเนาะแต่ที่โทษแต่เราก็บ่แม่นเพราะว่าเราเป็นสิลงไปส่งหลานระยอง เพราะว่าหลานขึ้นมายาม ยายเจ้าว่าไปบ่เฒ่าว่าซั่นบ่เอาข่อยบ่ไปข่อยเฮ็ดจังไดข่อยข่อยสิขี่รถไหว
อืม
สัวสิไปฮอดระยองว่าซั่นเดียว
อืม เพราะว่าเพราะว่า
ไปฮอดระยองบนธรรมดาเขตตะวันออกมันที่สุดตาดอันหนึ่งอันนี้มันก็ถึงตาดแล้วสิถึงตาดแล้ว
นี่
อืม
ไม่คิดเลยฮะคุณผู้ชมวันนี้ตาก็บอกไม่คิดเหมือนกันบอกยายเอ้ย กำลังพูดถึงเมียตัวเองคือยายหมุนเนี่ยนะฮะพาลูกพาหลานไปตายเพราะอยากให้ไปพร้อมๆกันไอความรู้สึกของคุณยายเองตอนที่ซื้อก็อยากอยากให้ลูกให้หลานนั่งสบายอะคนแก่อะ
อืม
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมมั่นใจว่าถ้ายายหมุนเขารู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ล่วงหน้าคงไม่ออกตังค์ซื้อรถคันใหญ่ให้คนทั้งครอบครัวไปพร้อมกันหรอก
มันมีอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมคะวันนี้พี่สาวของตาทองเลื่อนก็คือวันนี้หลานเหลนไปหมดนะคะ
อืม
คุณยายสมเพียรบอกว่ามันมีความเชื่ออยู่นิดหนึ่งเรื่องการซื้อรถเขาบอกวันที่ออกรถเนี่ยสิบแปดเมษายนใช่ไหมคะ
อืม
วันนั้นเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่ามันดูฤกษ์ดูยามกันแล้วนะ ถ้าดูตามจันทรคติเป็นวันพระแรมแปดค่ำเดือนห้าคนอีสานบอกเป็นวันไม่ดีเป็นวันร้อนเป็นวันแรงแต่ยายหมุนเนี่ยน้องสะใภ้เธอเนี่ยบอกอู้อยากได้รถออกเลยเถอะเพราะเดี๋ยวต้องใช้แล้ว
อืม
จะรีบใช้จะขับไปหาลูกชายคนโตที่ระยองทั้งที่ทุกคนน่ะเตือนแล้วลูกยายหมุนคนที่ไปรับรถเนี่ยก็บอกเหมือนกันเฮ้ยแม่เอาเหรอแต่สุดท้ายแล้วก็บอกอ้าวถ้ายายหมุนอยากได้ตอนนี้มีการตั้งเครื่องไหว้ตามประเพณีสุดท้ายก็ออกรถแล้วก็เรียกว่าออกรถไม่ดูฤกษ์อะค่ะ
ครับ
ก็ยังไม่เข้าใจแต่มันก็เหมือนมันก็เป็นลางอะนะตอนนี้ยังไม่รู้จะทำยังไงยังไม่รู้จะคุยอะไรยังไงดีเพราะว่ามีหลานที่ต้องสูญเสียคนในครอบครัวไป ลองฟังเสียงคุณสมเพียรดูหน่อยค่ะ
นี่ไปไปฮอด ไปกอดตาตาเป็นอะไร เขาก็ไปกอดตาเขามาหอมเอานอนลงตา
อืม อืม
คนหนึ่งนวดหลัง คนหนึ่งนวดขา
อืมอืม
ภาษาอีสานนี่ มือมันบ่ดีเพิ่นเพิ่นก็สิมีเคสของเพิ่นแม่นว่าหรอเพิ่นก็เลยบ่อยากให้ออก
อืม อืม
แต่ว่ายายหมุนนี่เราอยากได้หลาย
มือ อืม
มืออื่นก็สิบสี่มือเขาสิไปเอาสิบสี่คำ
อืม
มือฮื้อมามันก็สิเป็นมือหลังมันก็สิเป็นมือดับ ให้พวกตัวนี้หาเก็บดอกไม้เอิ้นผู้เฒ่า เขาไปหาผู้นั่งผู้ยืนเด้อหมองเฮาเสียถือ
อืม
เขาไปหาผู้นั่งผู้ยืนแล้ว
ผู้ชมฮะเรื่องรถเนี่ย อันนี้ครอบครัวตามความเชื่อนะเขาบอกว่าเออขอโทษโทษในส่วนของยายหมุนเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถก็มีอยู่สองคันแล้วแล้วลูกสาวก็ทักท้วงกันแล้วบอกโอ้ยมีรถตั้งสองคันก็ขับขับตามๆกันไปก็ได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
แต่วันนี้เขาบอกว่านี่ไงตามความเชื่อไม่เชื่อเลยออกรถเนี่ยวันร้อนวันแรงขับอีกวันหนึ่งกลายเป็นวันดับดับเนี่ยแปดศพ เนี่ยก็คือความเชื่อเขาบอกคนเฒ่าคนแก่ทักแล้วเนี่ยให้ฟังบ้างแต่ยายหมุนเองไม่ฟังพูดมาคำหนึ่งลูกก็ทักแล้วบอกแม่ไม่ต้องซื้อหรอกรถไปเนี่ยสองคันก็ได้ไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ยายหมุนบอกกูไม่อยากได้รถของมึง
อ้าว
กูอยากจะซื้อรถเป็นชื่อของกูเองแล้วก็ไปพร้อมๆกัน
โอ้ตาย
สุดท้ายมันก็มาเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้ขึ้น
แล้วจริงๆแล้วอ่ะรถคันนี้ถามว่าครอบครัวมีความจำเป็นต้องใช้ไหมคุณผู้ชมคะวันนี้เพิ่งจะทราบได้คุยกับคุณรณิดาเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นเครือญาติกันนี่แหละคือตอนแรกอ่ะยายหมุนบอกจะซื้อรถไม่ได้คุยกับใครนะญาติมารู้กันอีกทีนึงคือตอนที่เขาโพสต์รูปรถใหม่ลงใน Facebook และยังถามอยู่เลยเพราะว่าสองสามีภรรยาที่เสียชีวิตคุณอภิวัฒน์กับคุณอริญญาคนเนี้ย กำลังจะไปทำงานเมืองนอก
อืม
คือไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้รถไม่มีความจำเป็นต้องซื้อรถใหม่ตอนนั้นก็ทักไปถามแล้วก็คืออาสงสัยจะใช้ช่วงนี้ใช่ไหมช่วงสงกรานต์จะขับไปครอบครัวใหญ่แต่ถามเลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำงานเก็บผลไม้ที่ออสเตรเลียไม่ใช่หรอไปถูกกฎหมายนะคะ ก็บอกเออไม่เป็นไร ก็ซื้อมาก่อนแม่อยากซื้อเดี๋ยวลูกสาวเนี่ยกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยก็ส่งต่อให้ลูกใช้ได้แต่ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันนะคะทั้งหมดทั้งมวลคือตั้งแต่วันออกรถละไม่ได้ดูฤกษ์ดูยาม
ก่อนที่นางจะเกิดอุบัติเหตุได้สองมือนั่งทุนั่งขับรถมาก่อนที่นางจะเกิดอุบัติเหตุได้สองมือนั่งทุนั่งขับรถมาตรงหน้าร้านก็เลยนะเอ้านึกว่ามันรถกระบะ เอ้าก็คือว่าสิไปเมืองนอกพี่ก็เลยถามว่าคือจะไปเมืองนอกคือจะได้ออกรถเสียออกรถไปยังมาทันผู้ใดจะขับก็เลยว่าสิเพิ่นก็เลยบอกว่าจะออกไป
คุณผู้ชมฮะแต่เอาแหละตามความเชื่อของครอบครัวคุณตาทองเลื่อนกับคุณยายหมุนคนตายเนี่ยนะฮะบอกว่าเนี่ยออกรถไม่ดีถูกไหมออกวันไม่ดีดูฤกษ์ดูยามไม่ดีแต่สิ่งสำคัญคือวันนี้ต้องไปหาตัวต้นเหตุก็คือคุณเสน่ห์
คุณเสน่ห์ที่ยังโคม่าแล้วก็ไม่มีใครมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะคะต้นสังกัดเจ้าของรถพ่วงยี่สิบสองล้อตำรวจบอกว่าพยายามติดต่อแล้วยังติดต่อไม่ได้เลย
เออ แล้วกู้ภัยดันบอกประเด็นสำคัญมากับอมรินทร์ทีวีบอกว่าได้กลิ่นละมุดคือกลิ่นเหล้าเนี่ยหึงเลยวันนี้พอไปตรวจสอบถนนคุณผู้ชมฮะผอ.ทางหลวงพิเศษตรงมอเตอร์เวย์ตรงนี้บอกไปตรวจสอบนะบริเวณดังกล่าวเป็นจุดที่จอดฉุกเฉินแล้วไปตรวจสอบและก่อนเกิดเหตุเนี่ยไม่ถนนไม่มีหลุมไม่มีบ่อไม่มีทางอะไรที่แบบว่าอุ้ยขับขับมาเจอหลุมแล้วพลิกตะแคงแล้วหักหลบแบบนี้ไม่มีฮะมีแต่รอยเบรกแบบยาวเหยียดเอียดเลยเดี๋ยวไปตรวจสอบก่อนว่าเป็นรอยเก่าหรือรอยใหม่ตำรวจทางหลวงเป็นคนทำคดีนะฮะคดีนี้
แล้วกำลังไล่กล้องวงจรปิดเพิ่มเติมอยู่ด้วยนะคะแสดงความเสียใจด้วย
ครับ